ขอโทษนะจ๊ะ เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดนึงตรงที่ แบตหมดนะครับ ไป moment เจมีไนน์โฟร์ทจบด้วยแบตหมด งาม งามสุดๆ โอ๊ย อ้าว ไปแล้วเหรอ โอเคได้ บ๊ายบาย เจอกันเพื่อน ขอให้ปีไหนนี้เป็นปีที่ดีนะ เดี๋ยว5 ทุ่มผมไปนะทุกคนอยากฟังเพลงอะไรไหม เอารับหน่อยเหรออ๋อ โอเค วะ
ผม
ขอโทษ
ไปแล้วผมมาลาเฉยๆ
โอเคโอเคขอโทษเมื่อกี้แบตหมด
ไม่เป็นไรสวัสดีปีใหม่นะเพื่อน
สวัสดีปีใหม่เหมือนกันเพื่อน Love you
Love you เจอกันปีหน้า
เจอกันนะจ๊ะ จ้าจ้ะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บฝันดี
โอเคฝันดี
ออกไงวะ มึงเตะกูแล
อ๋อ้
วกันกูออกไม่เป็น
กูเตะยังไงกูก็เตะไม่เป็นเหมือนกันอะ ยังไงอะ ออกไม่เป็นก็ไม่ต้องออก
เอ้า อยากให้ผมอยู่ปะเนี่ย
มันออกไงอะกูเตะไม่เป็นไม่เตะด้วยไม่เอามันเสียมารยาท
เฮ้ย เร็วๆเตะเร็ว
เตะยังไงกูเตะไม่เป็น เตะไงอะ
ๆโอ้ยกากบาทปะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงบ๊ายบายนะเพื่อนกูเอามึงออกได้แล้ว
บายเจอกัน
ส วัสดี
Love you.
โอเค Love you too ว้ายจิ้นสุดๆ โอเค1 นาทีนะโค้ชเราจะนอนอะไรอะ โอเค อยากฟังเพลงอะไรไหมอีกประมาณ7 นาทีผมไปแล้วนะ คืนข้ามปีโอเคก็คืออยากฟังจริงๆใช่ไหม ร้องไงวะร้องไม่เป็นอ่ะ เปิดคอร์ดแป๊บนึงนะ อุ้ยฟ้าละข้อนี่ร้องเป็น <laughs> ไม่เชื่อก็ได้ ว่าใจลายไฟพอ เพราะจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พอ ช่วยฟ้าหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม แค่อยากได้รถคันใหม่นะแค่นะแค่นะฟ้ารักพอ ว้าว อ่ะลองนะลอง มองเวลาก็เกือบเที่ยงคืน ซึ่งคืนนี้ ก็เป็นเวลาของปีใหม่ มองทางใดมีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหน หัวใจ ยังจำได้เลือนลาง มีเพลงเปิดดังมีผู้คน มีเพลงเปิดดังมีผู้คน รอบกาย หัวใจ ก็ยัง เงียบเหงา อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญในคืนที่ต้องอยู่ อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษจับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญในคืนที่ความเหงาคลืบ คลาน หัวใจ สภาพ ตาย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  ใครมาดูอยู่บ้างนะ ว้าวอันยองอาเซโย ข้างกันแล้วกันไม่ได้ร้องนาน แล้วพอละข้างกันเราไปแล้วนะ โอ้เราเลือกเพลงร้องยากเลย ฉันเคยเป็นอีกคนหนึ่ง เราไปวะ ฉันเคยเป็นอีกคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครอง หัวใจ เมื่อห้องของฉันก็เปลี่ยน สีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบอีกที่ใด โอ้ เวลา ยังหยุดเคลื่อนไหวไม่ได้มีเงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยมาฝัน ว่าจะพบเธอทั้งทางคงทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน อ้าว yeah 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 โอ้พี่น้ำตาลดูอยู่ด้วยสวัสดีจ้าแม่จ๋า มีการอัตภันก็ดูอยู่ด้วยโอ้อันยองอาเซโย สวัสดีครับ อีกไม่กี่นาทีต้องไปแล้ว เพลงรัก แล้วกันเพลงรักฉลอง20 ล้านวิว ยังไม่ได้ร้องเลย แป๊บนึงนะ เพลงรักผมมันดังพอที่มันจะมีคอร์ดไหมวะ นะ ไม่น่ามีคอร์ดนะ แป๊บนึงนะเพลงรัก อ๋อนี่ไงนี่ไง เพลงรักมี คอร์ดเพลงรักมีคอร์ดโอเค ยังดียังดี โอเคเพลงรักส่งท้ายปี ไปแล้วโอเคบ๊ายบาย เล่นไงวะ เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหม หากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอประตูให้เธอไล่แล้วกันใจมันพลาไปรักเธอ ก็ทั้งหัน ไม่ได้ทำตั้งตัว อยากจะขอให้เธอแลกไปฉันรักเธอแล้วใจก็ไม่เสียงเพลง ไม่โยกโยกนั่นจริงนะก็ไม่ใช่คนใจง่าย คุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจ หวั่น ไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที โอ้เพลงผมก็ร้องยากเหมือนกันนะเนี่ย Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นดูเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันที่เกิดอันเดียว มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไป ทุกวัน ตกกันฉันเลยรักคุณ กี่ครั้งทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลอยลอยอยากจะได้ที่พักพิง โอ้มันเศร้าเหลือเกิน เธอให้ฉันมองไปไหน ไปหาเธอ และเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า พอไปละ หมดไม่มีเสียงละ Happy New Year นะครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ คิดอะไรก็ขอให้ได้เป็นอย่างนั้นนะ ขอให้มีงานเยอะๆแต่ไม่เหนื่อย เงินเยอะๆแต่ไม่เหนื่อย แล้วก็ขอให้ สิ่งที่ทุกคนขอ เป็นจริงแล้วกันนะครับ ขอให้ได้เจอคนที่ดีๆ แล้วก็ ขอให้เก็บรักษาคนที่ดีๆนั้น เอาไว้นานๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย Good night นะครับ Love you. ไปละ